ขอพระเจ้าขอพระเจ้าซักมันลงไปพวกพระเจ้าซักมันลงไปพวกพระเจ้าขอพระเจ้าให้มันสำรอกออกไปพวกพระเจ้าโรคคอดาของโรคพระเจ้าไทยพวกพระเจ้าที่จะเป็นโรคก็เช่นกับพระเจ้าทุกคนของด้วยพระเจ้าเราน้ำเหลืองด้วยเช่นกับพระเจ้าพระเจ้าให้
วิ่งเลยวิ่งวนเลย ยกสูงๆขา วิ่งด้วยความเชื่อลุกขึ้นเราเดินนั่นแหละ วิ่งเลยยกมือเลย วิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมมีเห็นไหมดี อันนี้ปกติเขาเมื่อกี้ผมเห็นเดินกระเพกกระเพกเดินจะไม่ได้ใช่ไหม เขาเดินไม่ได้
เดินไม่ก็ได้นะ
เหรอเขาเดินไม่ค่อยได้เหรอ
ไม่ก็ได้
เหรอ
ใช่ไม่ก็ได้
เดินก็ลำบากใช่ไหม
ลำบาก
เหรอ
กระเด้งกระเด้งเป็นทำเป็นกระเด้งกระเด้ง
เขาวิ่งไม่ได้นานหรือยัง
ไม่ได้วิ่ง
ไม่เคยวิ่งเลย
ไม่เคยวิ่งตั้งแต่ป่วยเนี่ย
เขาเดินลำบากมากพี่
เหรอ
หนูสัมผัสเขา2 วันแล้วเขาเจ็บปวดมากแล้วมันสื่อมาถึงหนูหนูเจ็บ
เออ มันต้องสรรเสริญพระเจ้าอย่างนี้แหละอธิษฐานให้ตายยังไงถ้าไม่ใช้ความเชื่อหลังตรงๆเลยลุยวิ่ง เอากับพระเจ้าทำนะ
มันมีอะไรบางอย่างร่วงลง
ล่วงลงให้มันไหม
ใช่ค่ะ
มันต้องวิ่งนะ
มันต้องทำด้วยค่ะ
มันอ้วกเขาไม่ได้เขาต้องใช้ความเชื่อเขาอะความเชื่อของเขาไม่เรื่องอ้วกอะวิ่งเลย ไหนเล่าผมฟังหน่อยสิ
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นตรงนี้แล้วเดินไม่ได้
แล้วเมื่อกี้
นอนไม่ได้
กี่นานหรือยัง
1 ปีแล้วค่ะ
1 ปีมันเป็นยังไงมันเดินปกติเราเดินยังไง
ปกติ
เดินยังไง
จะเดินแต่แบบเนี้ย เดินไม่ได้ ปวดมาก
แล้วเมื่อกี้อธิษฐานก็จะอ้วกก็ไม่อ้วกร้อนร้อนแต่เราเห็นไฟอย่างคือแสงสว่างของพระเจ้าส่องใช่ไหมพี่นพ
ค่ะ
ใช่ค่ะส่องตั้งแต่เข้ามาแล้ว
ก็ คือพระเจ้าให้แต่มันก็ไม่อ้วกคือผีมันมีอยู่แต่มันถูกล็อกไว้แต่ให้สร้างกลับมาสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพราะเขาหลงออกจากนั้นคือไม่เป็นคริสเตียนแต่ชื่อ
ต้องรับเชื่อใหม่
หลงใช่ไหม แล้วเมื่อกี้พอเริ่มพออธิษฐานไปหามายิ่งปวดใช่ไหม
ปวด
โอ้ยิ่งปวดไม่หายก็บอกพระเจ้าถ้าแสงส่องก็ให้เขาลุกขึ้นแล้วเดินเถิดวิ่งพอวิ่งแล้วมันเป็นยังไง
ดีขึ้นค่ะ
มันยังไง
ตรงที่ปวดเอวนี่ก็ดีขึ้น ดี เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้ปวดมากเลย ปวดจนแบบว่าทน
ไม่เคยวิ่งอย่างนี้มาก่อน1 ปี
เลย
เดินก็ไม่ได้วิ่งก็ไม่ได้เจ็บตลอดเลย
เจ็บตลอด
พอเริ่มวิ่งมันเจ็บไหม
เริ่มวิ่งแรกๆก็เจ็บนิดนึง
แล้วอยู่ไปมาพอวิ่งด้วยความเชื่อมัน หายลองวิ่งไปเลยบอกขอบคุณมากวิ่งด้วยความเชื่อเดินด้วยความเชื่อ นี่โอ้ยเร็วกว่าเดิมอีกอะเฮ้ยมันเร็วกว่าเดิมอีกอะ เร็วกว่าเดิมอีกวิ่งเร็วกว่าเดิมอีก ให้วิ่งเร็วกว่าเดิมอีก ไอ้เมื่อกี้ยังวิ่งช้า อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าก่อนแล้วเดี๋ยววิ่งต่อสามีอยู่ไหนเนี่ยพวกผมไม่ได้ทำอะไรนะครับเนี่ย พระเจ้าให้เอง ถ้าเขาไม่วิ่งเขาก็ไม่ได้ แล้วก็ต้องไปอธิษฐานกันในครอบครัวนี่นะครับเนี่ย คือ ผมบอกการอัศจรรย์เป็นของทุกคน เพราะมาจากพระเจ้าไม่ได้มาจากอาจารย์โอมาจากทีมงานมาจากใครนะ มาจากพระเจ้าเลย และนี่แหละ ที่บอกว่า ลุกขึ้นแล้วเดินเถิดมันเป็นอย่างนี้ครับถ้าเขาไม่เชื่อฟังไม่ได้ เนี่ยแล้วภาพฝ่ายวิญญาณก็เราเห็นว่าแสงสว่าง พระสิริมาคุมเขาอยู่นั่นแสดงว่าพระเจ้าจะเคลื่อน แต่เราอธิษฐานให้ตายนะ ไม่อ้วกอ้วกนิดนึงอะไรเงี้ยเรารู้เป็นผีแต่พระเจ้าไม่เห็นพระสิริถ้าพระสิริของพระเจ้าเมื่อไหร่คือการเชื่อฟัง อันเนี้ย แล้วเราก็มาสอนทีหลังเห็นไหม นี่อันนี้เขาจะมาคำพยานแล้วก็สารภาพด้วยเพราะว่าดูในคลิปคิดว่ามันเวอร์ใช่ไหมเป็นยังไง
ค่ะสวัสดีค่ะก็
ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไร
ชื่อแม็กดาลินค่ะเพราะว่ามาเปลี่ยนชื่ออายุ28ค่ะ
อายุเท่าไหร่ 28มาเชื่อพระเจ้านานหรือยัง
เชื่อพระเจ้ารับเชื่อเมื่อวันที่7สิงหาแต่รับค่ะรับบัพติศมาคือวันที่25กันยาที่ผ่านมาค่ะ
ไม่นาน ดูคลิปผมบ้างเรียกกับพี่คนอื่นบ้าง
เดี๋ยวหนูต้องติดตามอาจารย์แล้วแหละ <laughs> เพราะที่ผ่านมาไปบทว่าเห็นตามคลิปตามอะไรหนูเป็นการแสดงอะไรจะรู้สึกขนาดนั้นเราไม่หนูก็อธิษฐานตลอดหนูอยากสัมผัสอยากจะรู้อยากจะสัมผัสในความรู้สึกนั้นเหมือนเราแสวงหาอ่านพระคัมภีร์ฟังคำเทศนาแสวงหาที่มีคนของพระเจ้าที่เขารู้จริงๆที่ไม่ใช่เท็จเนี่ยหนูอยากมาสัมผัสมันไม่ใช่การท้าทายแต่ด้วยคือเราเชื่อแล้วแต่หนูก็เหมือนมีในใจลึกๆเพราะเป็นคนที่เชื่ออะไรยากมากก็ลองมาแล้วจิตใจมันมาวันนี้คือได้สัมผัสจริงๆว่าที่เราลงไปมันเหมือนโดนช็อตทั้งตัวแล้วแบบเรารู้ตัวเองแต่เราบังคับตัวเองไม่ได้แต่รอบแรกที่ร้องไห้อันนั้นภาพตัดเลยหนูไม่รู้ตัวเองใช่ค่ะ
ก็รู้ว่าพระเจ้ามีจริง
พระเจ้ามีจริงค่ะแล้วก็พระเจ้าก็อัศจรรย์การปลดปล่อยมีจริงค่ะ
การปลดปล่อยมี จะ
แล้วถ้าเราเชื่อด้วยใจจริงๆเราไว้ใจในพระเจ้าพระเจ้าก็จะตอบรับคำอธิษฐานของทุกๆคนถ้าเราเปิดใจแล้วถ้าเราถ่อมตนแล้วถ้าเราสำนึกในความผิดบาปแล้วพยายามศึกษาในพระคัมภีร์หนูก็ยังไม่
เห็นไหม
100% หรอกหนูก็อ่านทุกวันต่อต้านกับสมองกับหัวใจทุกวันทุกวันนี้เพราะว่าหนูก็ยังเป็นผู้เชื่อใหม่แล้วมันก็ยังมีอะไรวุ่นวายเยอะแยะมากมายแต่ก็จะมีพระพี่เลี้ยงเขาคอยบอกว่ามันเป็นมารซาตานนะมันจะเข้ามาเปลี่ยนความคิดยูมันจะอย่าทำนะอย่าไปนะอะไรเงี้ยหนูยอมรับว่าหนูมีตลอดเวลาแต่หนูก็พยายามยึดมั่นถ้าว่างจากหลังเปิดร้านเสร็จก็อ่านพระคัมภีร์เท่านี้ถ้าใจเราจดจ่อตรงนั้นคือโอเคหนูจะไม่คิดเรื่องอื่นเลย
แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเราต้องต่อสู้กับฝ่ายวิญญาณที่มันแอบแฝงในตัวเราละรู้ละ
สบายใจ ค่ะ
พระเจ้าอยู่กับเรา
ค่ะ
พระเจ้าเปิดเผยละ
ค่ะ
เดินหน้ากับพระเจ้าเอเมน
เอเมนค่ะ
มีอะไรหนุนใจพี่น้องที่ดูคลิปนี้อยู่
ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกๆท่านที่ยังไม่เชื่อหรือที่ยังไม่รับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตนะคะก็อยากจะให้ลองเปิดใจแล้วก็ เชื่อแบบสุดจิตสุดใจแล้วก็อ้อนวอนกับพระเจ้าแล้วก็สำนึกในความผิดบาปที่เราผ่านมาแล้ว ให้เราไม่ต้องมีข้อสงสัยในพระเจ้าแล้วทุกอย่างพระเจ้าจะสำแดงให้เราเห็น แล้วสิ่งอัศจรรย์จะเกิดขึ้นก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกๆคนและ ผู้ชมที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า อยากให้ทุกคนแสวงหาในแผ่นดินของพระเจ้า ด้วยสุดจิตสุดใจด้วยความเชื่อ ก็อยากฝากหนุนใจพี่น้องเท่านี้
เอเมนพระเจ้าอวยพรครับ
ค่ะพระเจ้าอวยพร